สวัสดีครับ ชื่อน็อตนะครับ เจ้าของร้านเครปญี่ปุ่น คุงน็อตจ้าครับ เป็นคนทำเบเกอรี่อยู่แล้ว เครปเนี่ยตอนนั้นอ่ะกระแสมันก็เริ่มมา ก็เลยตัดสินใจลองทำเครปเพราะเครปเนี่ยมันก็เหมือนงาน handmade ชิ้นหนึ่งอ่ะ มันแบบทำชิ้นต่อชิ้นอ่ะ บางทีแบบต่อให้วัตถุดิบเหมือนกัน แต่ถ้าคนทำต่างกันรสชาติมันก็เปลี่ยนได้ คนที่กินส่วนใหญ่อะเขาจะรู้ว่าเครปที่เนี่ยวัตถุดิบจะไม่เหมือนที่ร้านอื่น แฮมไส้กรอกปูอัดเบคอนอย่างเงี้ย ของเราอ่ะจะเป็นแฮมหมูแท้ๆ ปูอัดก็จะเป็นปูอัดแบบเบนโตะเกรดที่เขาทำอาหารญี่ปุ่นซูชิดีๆเลย ส่วนพวกของหวานอย่างนูเทลล่าเราก็จะใช้เป็นนูเทลล่าเลย จะไม่ได้เอาอย่างอื่นมาผสมบราวนี่ก็จะทำเอง ส่วนฝอยทองอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกร้านที่คิดว่ารสชาติอ่ะมันโอเคที่สุดละที่เอามาใส่เครปลูกค้าจะพอใจในคุณภาพของเขาจะมองที่คุณภาพเป็นหลักว่าลูกค้าชอบว่าคุ้มๆก็จะเป็นพวกฝอยทอง ต้องไปดูว่าเราใส่เยอะแค่ไหน อย่างวาซาบิเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ ซึ่งบางคนไม่เคย แต่บางทีเราก็แถมไปให้ลูกค้า แถมไปให้ลองหลังจากนั้นก็ตลอด คุณภาพวัตถุดิบเลยอย่างแรก คืออย่างน้อยต้องเลือกวัตถุดิบดีๆไว้ก่อน ซึ่งทุกอย่างนี่จะเป็นแบบเกรดอย่างดีหมดเลย เราจะผสมทุกอย่างเองหมด อัตราส่วนผสมเราต้องผสมให้พอดี ต่อให้แป้งเดียวกันไฟไม่เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ไฟด้วยควบคู่กันไป ของเราจะอยู่ที่ราคากลางๆ สามารถจับต้องได้ ผมก็มองว่าลูกค้ากินแล้วเขามีความสุข เราดีใจนะที่แบบว่ามีผู้ปกครองบางคนมาซื้อร้านเราบอกมาซื้อไปให้ลูกหรือหลาน แล้วแบบว่าโดนหลานหรือลูกกำชับมาว่า ถ้าไม่ใช่ร้านนี้ไม่เอา อย่างนั้นนะครับ คือแบบบางคนถึงขนาดแบบงอแงเลยวันไหนผมปิดร้านอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบเอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดเราทำอะไรอ่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารักและเป็นสิ่งที่เรามีความสุขอ่ะ ยังไงมันก็ดีเสมอ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่แค่ว่าอาจจะประสบผลสำเร็จช้าหรือผลสำเร็จเร็ว ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่เราทำไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเราก็จะรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราทำในสิ่งที่มีความสุข สิ่งที่เราชอบนะครับ เรายิ่งเห็นลูกค้ามีความสุขกับสิ่งที่เราทำยิ้มได้กับสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดัน มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปเรื่อยๆครับเหมือนเรากินของดียังไง ก็อยากให้ลูกค้าได้กินอย่างนั้น ถ้าเรากินแล้วมีความสุขลูกค้าก็น่าจะมีความสุขผมคิดอย่างเงี้ย